สวัสดีครับ วันนี้ผมโฮ๊ะแมนจากโฮ๊ะแมกกาซีนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาถามคำถามความหมายของคำนิยามของคำว่าโฮ๊ะของเขาคืออะไรครับผม ตามผมมาเลยฮะ มาสัมภาษณ์ดาราครับ ดาราดัง ดาราดังมากเอออยากจะสอบถามว่านิยามของคำว่าโฮ๊ะของคุณณเดชน์เป็นยังไงครับณเดชน์ไม่ตอบครับผม จากโฮ๊ะแมกกาซีนไหมฮะ เราเจอคุณตันครับ มาเดินที่จตุจักรคุณตันสวัสดีครับ คุณตันมีนิยามเกี่ยวกับโฮ๊ะแมกกาซีนนี่เป็นยังไงบ้างครับ คุณตันไม่ตอบนะฮะงั้นคุณตันไปรับนิตยสารของเราได้ที่ใน Facebook นะฮะ บี ที เอส นะครับ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับผม คุณตันจะลงอิชิตันกับโฮ๊ะแมกกาซีนของเราไหมครับผม ไม่ลงนะฮะงั้นแจกแจกผมล้านหนึ่ง เจอน้องๆนะฮะที่มาขออุปกรณ์ของตัวเองอ๋อไม่ใช่นะของโรงเรียนนะโรงเรียนที่ขอถามคำถามเรียงตัวเลยได้ไหม
คน
อ๋อเรียงเรียงคนเรียงคนนะนิยามของคำว่าโฮ๊ะครับของแต่ละคน
โฮไรวะ
โฮอะไรวะ
เด
อ๋อ
It's not my problem.
หัวเราะแบบกำกวงอะค่ะ
หัวเราะแบบกำกวง
โฮโฮโฮ
ได้ยินครั้งแรกโฮ๊ะเนี่ยเขาว่าเจ๋งอะ
เจ๋ง
เจ๋งเออเจ๋งสุดๆมันจะแทนความนิยามของของศัพท์วัยรุ่นก็ได้
วันนี้ผมก็มาเดินสวนจตุจักรครับ ของก็เยอะคนก็เยอะ เยอะโฮ๊ะเลยครับ
เยอะโฮ๊ะเลยครับ
แกง
แกง
คิดว่าแกง
เป็นคนเหนือหรือเปล่า
ไม่ใช่คำอุทานมั้งคะคิดอะไรไม่ออกก็พูดอะไรอย่างเงี้ย
โฮ โฮอะไรนี่
โฮอะไรโฮ๊ะโฮ๊ะโฮ๊ะ
เหมือนแบบ feel ประมาณโฮ๊ะ
โฮ
เจออะไรบางอย่างแล้วแบบโฮ๊ะ
โฮ๊ะโฮ๊ะโสดเสมอ
เออเอออะไรอย่างนี้แบบ
โฮ๊ะโสดเสมอ
ใช่
โอเคได้ครับ
คือเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ
เอาทุกอย่างมารวมกันรวมกันยังไงรวมกันยังไง
โฮน่าจะหมายถึงแกงโฮใช่ไหมคะ คืออะไรรวมมิตรทุกอย่างมารวมกัน
ใช่เป็นคนเหนือปะเนี่ย
คนเหนือค่ะ
จากแกงโฮ๊ะด้วยอ่ะ
ค่ะ
คงจะโดนมากมั้งครับ
เฮ้ยสาวสวยๆเดินผ่านโฮ๊ะนี่หรือเปล่าอ๋อโดนเลยครับผม
แบบผู้หญิงโกโก้
ผู้หญิงโกโก้
โฮ๊ะเลยฮะ
โฮ๊ะเลย
ไอ้แมวโฮ๊ะแมว
อย่างนี้ด้วยป่ะ
โฮแบบกากๆอะ
โฮแบบกากากกากแบบไหนครับ
กากแบบพี่
กากแบบผม
เท่
เท่
ห่วย
ห้วยห้วยมีน้ำเนี่ยกระโดดลงน้ำเพราะมันร้อนป่ะ
ห้วยหนองคองบึง
ห้วยหนองคองบึงห้วย
เป็นการที่แบบอึ้งอึ้งเสียว
อึ้งทึ่งเสียวเลยเหรอ
ครับผม
ขอท่าทางอึ้งทึ่งเสียวหน่อย
โฮ๊ะโฮ๊ะโฮ๊ะครับ
เนี่ยเหรอเพราะเพราะ
อะไรที่แบบเจอแล้วตกใจแล้วแบบร้องตกใจออกมาอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยครับลอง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 ทำให้ดู เอาแบบเมืองทองโดนยิงนำแล้วนี่ป่ะ
นำครับนำ
อ๋อนำอ๋อเมืองทองนำแล้วโดนยิงครับผม เราเจอเหยื่อแล้วครับเราเจอเหยื่อแล้ว ขออนุญาตนะครับผมพวกเรามาจากโฮแมกกาซีนนะฮะอยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงครับหนึ่งคำถามว่าคำว่าโฮของคุณนะครับคืออะไร
ผมถ้าโฮของผมขอนิยามเองครับ
ใช่ใช่นี่
ความคิดผมผมเป็นนักดนตรีฮะโฮ
นักดนตรี
อาจจะเป็นจังหวะโฮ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 ประมาณ
ลองลองลองตีโฮชิงโฮชิงให้ฟังหน่อยนะ
อ๋อเขากล้องหน่อยเขากล้องหน่อย
โอเคครับ ครับขอบคุณมากครับผม เราก็ได้รู้ถึงนิยามของคำว่าโฮ๊ะจากเพื่อนๆชาวโฮ๊ะกันแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถพบกับโฮ๊ะได้ที่ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ